ดูอยู่นานเหมือนกัน เห็นว่าอู้เขาดีเนาะก็เลยลองเลย
อ้อ
เราต้องการให้ผลผลิตของเราดี
อืม
เออมีคุณภาพอย่างเงี้ยโอ้มันใช้ดีอ่ะ
อ้อ
เออใช้ดีก็สั่งต่อเรื่อยๆ มันดีต่อสุขภาพเราด้วย ถ้าเราไปใช้ยาตัวอื่นเนี่ยมันทั้งเหม็นมีกลิ่นอ่ะแล้วเราสูดดมเข้าไปน่ะสุขภาพเราก็จะไม่ดีใช่ป่ะ
อืม
ป้าก็เลยว่าเออตัวนี้ถ้าจะดีเนาะมันดีต่อสุขภาพเราเราฉีดพ่นไปคือละอองมันมาโดนตัวเราบ้างมันก็ไม่เป็นไรอุ้ยมันก็มีตังในกระเป๋าเพิ่มขึ้น เราเคยซื้อเป็นหมื่นเนี่ยใช่ไหมเราก็เหลือมาแค่เป็นพัน
อา อ้อ
แบบว่ามันประหยัดทั้งปุ๋ยประหยัดทั้งแรงเราด้วยป้าได้
อืม
<laughs> เป็นหลักแสน
โอ๊ย
คุ้มมากมะพร้าวอ่ะมันเหมือนมันดกขึ้น
อืม
มันเหนียวขึ้นเยอะมันยังไงมันไม่ร่วงอ่ะโหประทับใจตรงที่ว่ามันใช้แล้วมันดีขึ้นเยอะสบายหายห่วงให้เป็นร้อยเลยเพราะมันถูกใจป้า
มัน เพราะอะไรอะ? อืม
ใช้มาเยอะแล้วหลายยี่ห้อแล้วไม่ถูกใจ
อืม
เนี่ยมาเจอเจออันนี้ถูกใจมากมันดีจริง